เมื่อต่อต้านสกิลเด็กแรงบวก a อซีแปดศูนย์ไม่ได้แบบนี้ก็ต้องเข้าร่วมสิครับบอกเลยสองเม็ดหวานเจีย๊ยแบ w i p าว u Killing spree. Killing spree. Out. Killing spree.